งหวัดศรีสะเกษค่ะ ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี อำเภอเมืองศรีสะเกษ นายนพ พงษ์พลาดิศัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างการรับรู้เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก พร้อมกับการอ่านสารและคำประกาศเจตนารมณ์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ตำรวจ ทหาร ข้าราชการ และเด็กนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมในเทื่อนี้ โดยทางศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของทางจังหวัดศรีสะเกษค่ะ มุ่งให้ทุกคนได้ตระหนักถึงพิษภัย และกับปัญหายาเสพติด จึงได้มีการรวมพลังทุกภาคส่วน ร่วมกันป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเน้นให้สถานศึกษา องค์กรเยาวชน หมู่บ้านชุมชน องค์กรศาสนา สถานประกอบการ รับรู้และก็เข้าใจถึงโทษพิษภัยยาเสพติด พร้อมป้องกันเพื่อสร้างเกราะกำบังให้กับครอบครัวปลอดภัยจากยาเสพติด อีกทั้งนี้ค่ะก็ยังเป็นการร่วมกันนะคะ ส่วนหนึ่งในการต่อต้านยาเสพติด ซึ่งทางรัฐบาลเองก็ต้องการลดความเดือดร้อน ความทุกข์ยากของทางประชาชน เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นในการดำเนินงานของทางรัฐบาล ที่ต้องการให้ประชาชนปลอดภัยจากยาเสพติด ที่สำคัญค่ะ ทุกภาคส่วนต้องมีการเฝ้าระวัง และเข้าร่วมมีส่วนร่วมในการป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ในโอกาสนี้เองค่ะ ก็ได้มีการมอบโล่ใบประกาศเกียรติคุณนะคะ ให้กับผู้ที่มีการปฏิบัติหน้าที่ดีเด่น ตลอดจนหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ เป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ และองค์กรได้มีการร่วมกันขับเคลื่อนป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกันต่อไปค่ะ